สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอก กับทีมงาน
เมียนาย
ฮัลโหล ครับนี่เขาขออนุญาตนะครับปิกมาที่เก่าแห่งกำนะครับ บ้านหนองอ้ออำเภอแม่สายนะครับ ตำบลอย่างก้อนนี่เป็นห้องตำบลอย่าง
โป่งผา
อ๋อตำบลโป่งผานะครับ
โป่งผา อันนี้
อำเภอแม่สาย วันนี้เขาจะมาใส่เบ็ดเหมือนกันนะครับ
อันนี้อยู่ห้างกุหลงกำวะ
ใส่เบ็ดหรือ ปักเบ็ดห้างผู้หลวงเองเหรอ
กุหลงเหรียญ
ผู้หลวงเหรียญเอาละครับตัวนี้ น้องเอสนะครับ อ่าทีมงานเขาแม่สาย
กับน้องเอ็มกับน้องเอ็มกับน้องเอ็ม
เออกับน้องเอ็ม
น้องหนุ่ม น้องหนุ่มเอ็มน้องหนุ่ม
เออหนุ่มเอ็มหลายๆคน ส่งเขียดมาแล้วครับ นี่เขียดนี่เขาจะแปลงเหยื่อปักเบ็ดนะครับ โอ้โห ตัวคัดๆทั้งนั้นนะครับ ตัวรุ่นนี้แหละครับ โอเคครับเดี๋ยวไอ้บุญเพิ่นว่า จะเอาเบ็ดไปปักละปักเบ็ด
เออเอานักเลย เอากะห้าสิบอ่ะ
ฮะ
นี่ อร่อยเลย
<laughs>
พอพอพอ นี่ไก่เห็นนะ
โอ้เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าอัน
เดี๋ยวมัน
เขามาใส่เบ็ดนี่
พอห้าสิบตัวเลยนี่
ตอนนี้เขาจะใช้เหยื่อเขียดก่อนนะครับ
ถึงนี่ฮะ
ใส่แฮมใส่แฮม
ถึงก็
เผื่อไว้เผื่อไว้ ใส่แฮมไหม
เพื่อใจมามันกิน
ไหนฮะ
ถึงห้าสิบ
ถึงแล้ว
กระถุงแบ่งเกินก็บอกก้อนไง
สามสิบปลายยังคะ
เดี๋ยวนี้ถุงนี้ไปฮื้อตัวเสื้อเลย
เดี๋ยวถุงไปเดี๋ยวเอาถุงไป
อืม
โอ้ล้นล้นล้น
โอ้โห เขียดใส่หมกมกหมก
ล้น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 
อืม นี่นะครับเราจะมาปักเบ็ดเขาจะมารีวิวผมรอบนึง
เอานี่ไปฮื้อตัวเสื้อ
โอ้ นี่
เครื่องไป
<laughs> ผู้จัดการเทนกับมาลุยด้วยกันนะนี่นะ
ครับ ตัวนี้มีเวลาหน่อยเนาะ
<laughs> อ่านเพื่อนอ่านคลิปวันนั้นแล้วก็ว่าโอ้อยากมาขนาดนะครับ
แม่นแม่น
เลยจัดไปวันนี้นะครับ
เป็ดมันมาเก็บเลยแก ห้องนั้นอยู่ไหน
อ่าเขาจะใส่เหยื่อเขียดนะครับ
ลองไปทางไหนโอ้ทุบตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
น้องเอ็ดน้องเอ็ม
ทางไหนเหรอ
น้องเอ็มคนวะชื่ออย่างเหรอ
ต้องเขียนคืนอ่ะสามคนอ่ะ
เออเนอะเดี๋ยวเอาเปียดไปเถอะ
ใครก็
นุ่ม
เอาน้องหนุ่ม เอาละครับเดี๋ยวเขาจะทิดตามไอ้บุญไว้ก่อน ใส่เบ็ดนะครับ ตอนนี้ก็
หลอนใจกะ
อะ ไปได้ยังไงตอนตอนไปตอนนี้ก่อนกะ
วาง
ตอนนี้ก่อนกะ
นั่งได้มาก
อ่ะ เออโอเค
นี่มามักไหนดีอ่ะ
ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับเขาปิกมาที่เดิม ครับรู้สึกว่าน้ำจะลดหมดละนะครับ เหลือแต่อ่า ร่องรอยของความเสียหายไว้นะครับอืมนะครับเข้าหมูนี่นี่ไม่ได้กินนะครับเนี่ยดู พอเถอะครับ เสียหายหมดนะครับ น้ำแถวนี้ก็ยังแห้งแบบสนิทเลยนะครับ บางทีก็ แห้งหมดบางทีก็ยังขังอยู่นะครับ นะครับอืม เสียหายกันเยอะนะครับแถวบ้านหนองอ้อ ไอ้ตัวไอ้บุญไว้นะครับตัวนี้ เราเสิร์ชกับไปแหมตีนะครับก่อนเปิ้วางกับไปแหมตี แยกย้ายกันไปนะครับ อืมครับ นี่เราจะบุหนามเข้าไปละนะครับอยู่ตรงใน ใส่ในป่าแขมป่าอ้อ ไอ้บุญว่าจุดนี้เนี่ยสุดยอดนะครับเป็นโมงใหม่นะครับ โมงเก่าๆในป่าค่อยกลัวหน่อย นี่นะครับ ก็ปากมันพอได้ เบ็ด นี่ความยาวประมาณ อ่า เมตรหกสิบนะครับขอเบ็ดเบอร์อย่างนี้นี่นี่
เบอร์สิบสาม
สิบสาม
ก็ดีก็ปากหลุมก็ปากบน
อ๋อก็เฉพาะปากบน
ก็เข้าหูดัง เข้าจมูก
อ๋อ อืม เวลาใส่ก็เอาเอา ถึงเฉพาะเอวนะครับอืม นี่นะครับ เพื่อเขาจะมา พิสูจน์ว่าโมงใหม่ไอ้บุญนี่เป็นอะไร <laughs> นะครับ แฟนคลับก็ฝั่งไก่ด้วยนะครับเนอะช่วงนี้เป็นหน้าป่า เอาก็เอาแบบบรรยากาศไซเบ็ดนะครับมาฝาก วันนี้เป็นป่าปลาแขมที่น้ำท่วม ให้บุญว่ารับรองสุดยอดแถวนี้นี่ โมงใหม่เนี่ยจะจะเข้าทางว่าไอ้เนาะ แม่นะถ้าโมงเก่าๆที่เพิ่นใส่แล้วเนี่ยมันป่ามันบ่ค่อยจะมาเข้านั่นนะครับอืม อืมบุญว่าเขาเอาไปหมดแล้ว <laughs> ไอ้บุญมันน้ำใสขนาด จะมีป่ากว่านี้อ่ะเบิดกับพิสูจน์พอกับไอ้เหรอ <laughs> จะยากเหรอ นี่นะครับเราจะใส่ไปเรื่อยๆนะครับปั้น นะครับไปถึง ปั้นเลยนะครับอืมสองฝั่ง นี่บุญว่าถ้าคว้าโมงใหม่นี่มันจะดีกว่านะครับอืม ส่วนตาเสิร์ชก็ไปแหมตีก้อนเพื่อวางก็ไปแหมตี นะเดี๋ยวเขาจะเอาแหมคลิปหนึ่งเขาจะให้ดู ใส่ไส้เดือนนะครับอืม โอเคนะครับเดี๋ยวให้ไอ้บุญใส่ไปเรื่อยๆก่อน นะครับ เดี๋ยวคืนตอนหัวค่ำ เดี๋ยวเขาจะมาใจหรือมาหยามนะครับเบ็ดแหมกำ ว่าไอ้บุญตีวิเคราะห์ไว้เนี่ยจะสุดยอดก่อน <laughs> นะครับ อ่าคอยติดตามนะครับตอนนี้กำลังหกโมงป่าย ใส่เบ็ดก็จับพอดีครับทิ้งเวลาประมาณสักชั่วโมงนะครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใส่มีของดี <laughs> เด็ดของไอ้บุญว่าเด็ดของ น้ำท่วมแล้วมันแห้งนะครับ ป่ามันเลยมาค้อนอยู่ตำนองตำลุมเนาะ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว มืดแล้วเขาจะป้ากันนะครับ ถ้านี่เขาจะไปพอของ ก้อนเปิ้วางพ่องของตะเสิร์ชพ่องนะครับยามค่ำคืน เราใครอยากเข้าท่ากูกันนะครับ โอเคครับขอติดตามครับมืดๆนะครับ
ครับตอนนี้เราจะไปย่ามเบ็ดของไอ้บุญก่อนนะครับเนอะ
เออ
ทีมงานเดี๋ยวเขาจะลากทีมงานมานี่ก่อน
อย่าอย่าเครียดเนอะอย่าเครียด
เอาเนี่ยเอ็ดปิ้งไก่ท่าครับเดี๋ยวเขาไปใจเบ็ดไอ้บุญก่อนนะครับเนอะไปนะครับไอ้บุญอยู่ปุ่นรอแล้วครับไป
มาตั้งน้ำน้ำก็หีบแล้วเนอะ
โอ้เอาละครับนี่ เริ่มจะไปแล้วครับใจเบ็ดเหยื่อ เหยื่อเขียด เชียนบุญครับฝั่งตัวเองครับไอ้บุญครับใจเย็นๆครับเตียวอ่ะ
เออนี่นี่นี่
อ๋อครับนี่ครับทีมงานแหมตีครับที่เป็นมาใส่เบ็ด
อ๋อนี่นี่นี่น้อง ไอไอไอเปิ่นทายตัวเอง
อ๋อครับครับครับ
สวัสดีครับเอา
ครับสวัสดีครับผม
นี่นี่มามามาตามเสียงคำลำลือใน YouTube เลยนะครับ
อ๋อครับติดตาม
เห็น YouTube คือใน YouTube เนี่ย
YouTube มาเลยครับ ติดตามชีวิตคนบ้านนอกมาเลยครับนี่นี่นะครับ
ในไลน์ในไลน์กลุ่มเนี่ย จะหมูในบ้านเปิ่นทรงฮือก็เลยโอ้ป่ามันนักได้มาไอ้เปิ่นไทยก็เลยมาร้องพอโอ้โห
แก้วครับ พี่ไผ่ตะแก้วครับ
แต่แต่เคยครับ
เออเอาเลย พักก่อน
เข้าพรรษากะ
น้องๆแวะมาแอลเออ
ใส่เบ็ดอย่างเงี้ยอย่างนี้
เส้นเดือนเหร
ไส้เดือนครับไหมผมได้เตรียมพร้อมคือมันกู้ไงเปลี่ยนสถานที่กินเหล้าแล้วนะครับ
แต่มันได้ไปสี่ตัวแล้วนะ
เอาละครับนี่ครับเดี๋ยวเขาจะรอลาทีมงานนี่ก่อนเดี๋ยวครับปิ้งกับป้ากันทำรอบครับเดี๋ยวไปใจเบ็ดก่อนครับ
ครับผมครับผม ครับผมครับผมครับครับครับ
ครับ ไปได้ไหมบุญ มันจะบุญโคติ๊กติ๊ก เหนื่อยเนอะ โอ้หลังแรกวะไอ้บุญว่ามีปฏิกิริยาครับนี่อยู่ในโคครับเดี๋ยวนี้นะ โอ้ได้ได้บุญครับอุ้ยโทษกันเบ็ดดีดหน้าคนไทยแล้วครับเดี๋ยวนี้ ไอ้ยาดุนห้ายครับนี่
ตายแล้ว
โอ้หวันเมินครับนี่ตัวนี้นะ โอ้ครับตัวแรกนะครับหลังแรกโดนแล้วครับ
มันหวานน้ำมันกินน้ำ
โอ้ครับไอ้บุญมาทำหลังแล้วครับ
ง่าย
ไอ้เจาะเราะครับตัวนี้นะ ตุดสวก ลื่นทุกหลัง อืมครับนี่ รุ่นกำลังห้ายครับตัวนี้ โอ้นี่ครับโอ้ติดตามไอ้บุญมาเรื่อยๆครับ ยาวแน่งานนี้นะครับ งานนี้มียาวครับงานนี้ ติดตามกันยาวๆครับนี่นะ
โอ้ไปวะ
โอ้โหป่าอย่างมูครับนี่นะ เดี๋ยวมา
นี่โคนี่
โอ้อยู่ในโคนะครับ เบาๆนะไอ้นะ เบาๆนะเดี๋ยวมันจะหลุด ของเข็มไอ้
เอ๊ะสำรองเริ่มมาตัวเห็น
โอ้โห ตื่นทำแล้วครับ โอ้นี่นี่ตัวแล้วครับไอ้บุญว่า ยังมีเสียงก๊อบๆอ่ะ
นี่ไหนเนี่ย ก็ไม่
ไม่มันดิ้นไง ไม่ดิ้นได้เอ อืมครับไม่มันดิ้นได้ครับเนี่ย มันไปเอาลิ้วในไม้ไหมครับดู ลิ้วมันครับอยู่ไกลไม้ครับแบบเพี้ยวไม้ออกฝั่งโกนหมื่นครับ <laughs> ไอ้บุญว่าแบบพลาดนะครับมาละ รุ่นกำลังให้ ไอ้บุญมาสองตัวซ่อนเลยครับถึงซ้ายถึงขวาเลยวะ
เบ็ดขอใหญ่มันมันเกาะมันนี่เบ็ดน้อยมันลื่นนี่
ลื่นเนาะเบ็ดใจดีหน่อยนะครับเนาะมันลื่นนะครับเนาะ โอ้นะครับสองตัวติดเลยครับถึงซ้ายถึงขวา ห่างกันว้ามาถึงครับ มาไอ้บุญนี่พิษหวังครับ ได้ถึงปลาลิมได้ถึงงูครับเนาะ <laughs> โอ้ได้ทุกอย่างครับโอ้ไอ้บุญมาทะลุเป้าครับ มานี่เห็นตัวแล้วครับ โอ้หมานได้ครับไอ้บุญนี่นะ โอ้ไอ้บุญมาเห็นตัวแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ
กูเบ็ดสั้นได้เนาะ
ไอ้อย่าสู้เบ็ดสั้นนะครับเบ็ดสั้นหมานเฮ้ย เดี๋ยว โอ้เบ็ดสั้นหมานครับเบ็ดใหญ่ในก้านครับวันนี้ โอ้ไอ้ยุนไอ้บุญมาทะลุเป้าครับตั้งเป้าไว้ห้าได้กี่ตัวไอ้
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดตัวครับโอ้
เดี๋ยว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 ไว้ก่อน
เอานี่ครับไอ้บุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้
ได้มาละ
เอ็ม
เอาตัวใหญ่เด้อ
โอ้สองตัวใหญ่เด้อ
เด้อ
ชุดแรก รอบแรกรอบแรก
ตัว
โอ้รอบแรกรอบแรก อันนี้ตายเลยแต่เป็นยังโอ้ได้หลายกะได้หกเจ็ดตัวนี่นี่
ตาย เอา
โอ้โอ้โห รอบแรกได้หลายอยู่ หกเจ็ดตัว
อะไรกี่ตัว
รอบแรก
แปด
แปดตัว
แปดเก้าเหรอ
แปดตัว
แปดตัว
อืมรอบแรกได้แปดตัว รอบแรกได้แปดตัวรอบแรกได้แปดตัว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
รอบแรกได้แปดตัว
อันนี้คือขาน้อย นี่ป่าตาย
ตายแล้ว
ไปหลังรถ
แปดตัวรอบนี้เนาะ
โอ้
นี่นะครับ เริ่มเก็บเบ็ดแล้วครับ ไอ้บุญอยู่ปู้นะครับไอ้บุญเริ่มเก็บเบ็ดกองไว้นี่ครับเดี๋ยวเขาไปติดตามเขาเนาะไอ้บุญได้หลายกันนะครับเนี่ย รับคลิปนี้นะครับ ตัว ไปครับ มึงยิงมองๆอยู่ไกลๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่านั่นครับไอ้บุญไหลเก็บใกล้เสร็จแล้วครับ ป่านักนักเดี๋ยวพร้อมครับไหลรวมยอดนะครับของ กุกกรไอ้บุญ ตะเสิร์ตนะครับ แล้วผู้จัดการเทนนี่เขามาดูกันทำก้ามันได้นักมันได้นักนะครับ
เสียดายป่าไอ้เอา
ไอ้บุญนะครับ
เดี๋ยวเลย
เพชรเอาเก็บละเดี๋ยวเขาไปดูป่ารวมกันทำก้าได้ตอนใดนะครับ ล่างเบ็ดแล้วครับคอดเขตคอดเขตละ ครับเก็บเซ็ตก็ต้องมาล่างครับล่างเดี๋ยวไปพึ่งไปตากอันปีหน้ามันใจมาได้ครับจะลุจะแล้วไปเหี้ย โอ้เดี๋ยวไปติดตามป่ารวมทำก้ามครับ โอ้น่าจะเสิร์ชนะครับนะ เพชรเป็นทางหน้าครับมาไล่เก็บตรงให้ เดี๋ยวครับไปติดตามป่ารวมทำก้ามครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดป่ารวมคืนนี้ครับนักมันนักน้อยมันน้อยเดี๋ยวหู้ผลครับ
ยอดเนาะ นี่ก็ตัวใหญ่ๆเออ
นั่นออกแล้วนั่น กูซ้อมมัน
ฮะ
มันใส่เด้อ
โอ้เหรอ อันนี้เหรอ
นี่มันรู้ถูกนี่มันรู้
ดู
ได้เจ้า
เออ
ไม่ถูกไหม
อืม เจ้าเนี่ย
ดู อ๋อตัวโห
อันนี้กับปลาตายนะครับนี่
เฮ้
ในกล่องโฟม อันปลาเป็นนะ
เออ
แต่ตุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ยอด
ฮะ
โอ้ โอ้ บ้านป่าเมืองป่าแต่ดู
โอ้ปลาดุก
แต่นักว่า ก่อนว่ารวมหมดเลยเป็นสาวโลเนอะ นะ ก่อนว่า เนาะ ดู ดู
ตายแล้ว
ดู อ้วนๆนั่นนั่น
ปลาอยู่พวกนี้
เมนูแป๊ะซ่าเนื้อปูใช่ไหม
จะเป็นไปซื้อหม้อไฟเหมือนกันวะเนี่ยแวะซื้อหม้อไฟ
เออ เนาะแต่ละคน ก็ยอดแต่ นี่ไม่สายดิ้งพิดหวังเลย
อ้าวไป
กูปใจเนี่ย
นี่ครับครับปลากดนะครับ
มันปลา
เอาละครับนี่ ยอดปลารวมของเขา
โอ้
อันนี้ปลากระปลาตายนะครับกระติ้ง
เออ แต่เซเว่นจะธรรมดา
นี่ปลาไซเวสแฮมเป้าครับยังไงทั้งนั้นครับเฮ้ย
อืม คุ้มค่าเนาะเนาะ
อืมคุ้มค่า
บ่ผิดหวังเนาะ
เหรอ
บ่ผิดหวัง
ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์นะครับติดตามชีวิตคนบ้านนอกและชีวิตนอก เอฟ ซี นะครับสำหรับวันนี้ พร้อมทีมงาน
เมียนา
เมียนาย
ย
อ๋อขอบคุณครับ